การกลับมาของเทพเซียน แล้วพระเอก ก็ได้เดินมาที่หน้าจวน เย่เฉินอิง ทุกวันนี้เจ้า ไปที่แม่น้ำหลี่เจี้ยงทุกวัน พยายามที่จะแข็งแกร่งขึ้น แลกกับสุขภาพของเจ้า นี่เจ้าตั้งใจจะเข้าร่วมการคัดเลือกของสำนักสุริยันแดงงั้นหรือ หรือว่า เจ้าคิดจะแก้แค้น ยังไงข้าก็ไม่รอดไปถึงอายุ20อยู่แล้ว เจ้าจะกังวลไปทำไม ก็จริงของเจ้า ยังไงเจ้าก็ไม่มีทางเลือก ในเมื่อเจ้า มันก็แค่คนพิการ ไม่มีกระทั่งทรัพยากรในการฝึกฝน แต่ ถ้าเจ้ากล้ามาเป็นศัตรูกับข้าแล้วก็ ถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นตัวไร้ประโยชน์ ข้าก็ต้องสั่งสอนเจ้าสักหน่อย เจ้าบัดซบ ฟังให้ดีๆนะ แกมันก็เหมือนพ่อแม่ของแก เป็นตาบาปของตระกูลเรา เข้าใจหรือยัง กล้าดียังไง มาทำร้ายคนแซ่หู คนของข้า หวังว่าเจ้าจะได้รับบทเรียนในวันนี้สักบ้าง จงทำตัวให้ดี อีกเรื่อง ท่านหญิงหานหยู จากครอบครัวของท่านลุงวู จะมาเยี่ยมในอีกไม่กี่วัน เจ้าอาจจะเคยมั่นกับนางตั้งแต่เด็กๆ แต่จงอย่าได้เข้าไปยุ่งกับเธอล่ะ เข้าใจไหม ข้าไม่มีอะไรต้องยุ่งเกี่ยวกับนาง <laughs> ดี นับว่าเจ้ายังรู้จักเจียมตัวอยู่บ้าง ท่านหญิงหานน่ะ เป็นลูกศิษย์ฝ่ายนอก ที่มีพรสวรรค์ของสำนักสุยันแดง จัดว่าอยู่คนละชั้นกับขยะเยี่ยงเจ้า ข้าจะขอให้ท่านพ่อส่งของมั่นไปให้นาง ข้าจะรับภรรยาของเจ้าไปให้นะ น้องชาย <laughs> เย่เฉินอิง ข้าจะทำให้เจ้าประหลาดใจแน่ ฮี เป่ยหมิง มีทางที่ข้าจะแข็งแกร่งกว่ามัน ในระยะเวลาสั้นๆไหม มันมีอยู่ทางหนึ่ง แต่ข้าไม่คิดว่าท่านจะทนกับมันไหว ข้าฝึกไอ้หานน้ำแข็งมาโดยตลอด มันจะไม่มีอะไรมาทรมานไปมากกว่านี้แล้วล่ะ ไม่ต้องกังวล บอกข้ามาเถอะ ข้าต้องทำยังไงบ้าง จี้เทียนเพง เจ้าขอทานนั่น เคยได้รับวิชาเท้าที่ทำให้เคลื่อนที่ได้รวดเร็ว นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้มันหนีรอดมาได้ตอนขโมยสมบัติ วิชาเท้านั่นมีชื่อว่า วิชาเท้าสวรรค์ทำลาย การจะฝึกฝนวิชานี้ได้นั้น ท่านจะต้องฝึกวิญญาณต้นกำเนิดของท่านก่อน ท่านจะต้องอดอาหาร อดน้ำ เป็นเวลา 49 วัน ถ้าท่านยังไม่อยากอดตาย ก็จงกลืนกินพลังของขุนพลปีศาจจากเม็ดยาที่ซ่อนอยู่ในตัวท่านซะ เข้าใจละ 49 วันต่อมา นี่เป็น49 วันแล้วนะ ทำไมเขายังไม่ตื่นสักที นี่คงไม่โดนพลังปีศาจกินเข้าไปหรอกใช่ไหม เอ๊ะ นี่มันการฝึกวิญญาณก่อกำเนิดสำเร็จแล้ว <laughs> พลังของขุนพลปีศาจเนี่ย รสชาติไม่เลวเลย ยินดีด้วยค่ะนายท่าน ในที่สุด ท่านก็เข้าสู่ขั้นตอนการฝึกโลหิต ท่านอยากจะฝึกขั้นแรกของท่าเท้าเมื่อเช้าไหมคะ เอาสิ มาเริ่มกันเลย 3 วันต่อมา เคลื่อนที่พริบตาเนี่ยมันยากจริงๆ นี่ข้าใช้แรงไปทั้งหมดเพื่อที่จะก้าวได้แค่ครึ่งก้าวเท่านั้น ไอ้ ที่ท่านอัจฉริยะกำลังฝึกอีกแล้วเหรอ ทำไมไม่ไปแช่ธารน้ำแข็งแล้วล่ะ เริ่มกลัวตายขึ้นมาบ้างแล้วหรือไง หานอยู่ ดูเจ้าโง่นี่สิ เขาไม่ได้เรียนรู้อะไรจากการเป็นคนพิการซะบ้างเลย เอาทำกระทั่งฝึกตนในธารน้ำแข็ง คงอยู่รอดได้อีกไม่นานหรอก นี่เจ้าไม่มีที่ที่ดีกว่านี้จะพาข้าไปได้ไง พามาที่บ้าๆนี่ เขามันก็แค่คนขี้แพ้ เจ้าพาข้ามาดูอะไรกันแน่ อย่าโกรธไปเลยหานอยู่ ข้ารู้ว่าเจ้าถูกบังคับให้มั่นกับเจ้านี่ตั้งแต่ในครรภ์มารดา เจ้าขยะนี่ไม่มีอะไรเหมาะกับเจ้าเลยสักนิด ข้าพาเจ้ามาที่นี่เนี่ย ก็เพื่อยกเลิกการมั่น เพื่อให้เจ้าหมดสิ้นปัญหาในอนาคตไงเล่า ดีไหม ก็ดี ขอบคุณที่ช่วยจัดการให้ ขอแค่เพียงเจ้าพยักหน้า ข้ามั่นใจแน่ๆว่า ยังไงมันก็ต้องตกลง เย่หมิง เจ้าได้ยินแล้วใช่ไหม จงเขียนหนังสือถอนมั่นออกมา แล้วอย่ามายุ่งเกี่ยวกับหานอยู่อีก เข้าใจนะ มาบ้านคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับเชิญ นี่มันสิ่งที่ครอบครัวของเจ้าสอนนึงไง เจ้ามันก็แค่ตัวไร้ประโยชน์กำพร้าพ่อแม่ เจ้าคิดว่าเจ้ามีสิทธิ์อะไร มาพูดเรื่องมารยาทกับข้า คิดจะดึงดูดความสนใจของข้าได้ไง เจ้าคิดผิดแล้ว ข้าหวูหานอยู่ ไม่วันแต่งงานกับขยะเยี่ยงเจ้าเด็ดขาด ต่อให้ข้าจะต้องตายก็เถอะ คนอย่างเจ้าเหมาะสมเพียงขอทานข้างถนนเท่านั้น <laughs> หาความสนใจจากเจ้าเนี่ยนะ นี่เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกัน คนสวยที่สุดในโลกนะ ประเมินตัวเองไว้ซะสูงเชียว ต่อให้ข้าไปขอทาน ข้าก็ไม่คิดจะชายตามองเจ้าด้วยซ้ำไป เจ้าสมควรตาย เย่หมิง เจ้ากล้าได้ยังไง เจ้ากล้าทำร้ายหานอยู่ ขาข้า ขาข้า ต่อให้เจ้าเปลือยกายมาหาข้า ข้ายังไม่อยากจะมองเลย เลิกยกย่องตัวเองซะเถอะ ส่วนเจ้า ขาของข้า แย่ละ ข้าควบคุมพลังของข้าไม่ดีพอ พวกผู้อาวุโสในตระกูลต้องไม่ปล่อยข้าไว้แน่ มีหวัง ข้าโดนลงโทษและโดนเชือดไก่ให้ลิงดูแน่ อี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เจ้าจะทำอะไรอ่ะ อ้า ไอ้บัดซบเอ้ย ข้าจะไล่ล่าเจ้า วันต่อมา หาต่อไปทุกคน เย่หมิงเขายังหนีไปไหนได้ไม่ไกล เจ้าบัดซบนั่น มันกล้าดียังไงมาทำร้ายนายท่านเย่เฉินเซียง อี ถ้าพวกเจ้าจับมันได้จงหักขามันซะเลยอี นายท่าน นี่ท่านคิดจะทำยังไงต่อไป ข้างนอกนั่น ยังมีคนเยอะเกินไป พวกเรารอจนมันเริ่มไปสืบหาในเมืองตอนกลางคืน จากนั้นเราค่อยหนี วันนี้ข้าวู่วามเกินไป ข้าไม่น่าไปหาเรื่องเย่เฉินเซียง ตอนที่ข้ายังไม่แข็งแกร่งพอแบบนี้ แล้วเราจะหนีไปที่ไหนคะ ข้าไม่มีทั้งเงินและครอบครัว เราคงทำได้แค่หลบใช้ชีวิตบนภูเขาเท่านั้น จวนตระกูลเย่ ผู้นำตระกูลเย่ เย่หวังเฉิง พวกเจ้าคิดว่าเย่หมิงหลบหนีไปยังที่ใด ท่านพ่อ นี่มันนับว่าเป็นเรื่องใหญ่เกินไปหรือไม่ ขยะเยี่ยงมันถึงจะหนีไปไหน ก็คงไม่มีความหมายอะไรเท่าไหร่ ถูกไหมท่านพ่อ บิดาของเย่เฉินอิง เย่อี้หยวน ข้าเห็นด้วยท่านปู่ เขาอาจจะเคยมีพรสวรรค์ เคยเป็นที่น่ากังวล แต่ตอนนี้ข้าตัดชีพจรลมปราณของมันตามที่ท่านสั่งไปแล้ว มันจะฝึกฝนต่อไปได้อย่างไร ปล่อยมันไปเถอะ ตระกูลของเราจะได้หมดตัวไร้ประโยชน์ไปอีกตัว มันจะเป็นคนขี้แพ้หรือไม่ ไม่สำคัญ แต่ถ้ามันไปถึงเมืองเมเปิล แล้วไปได้ยินเรื่องราวในปีนั้น และไปกระตุ้นตระกูลหวงเข้า ตระกูลของเราต้องเจอเรื่องร้ายแรงแน่ มันเป็นความผิดของพวกท่านที่เมตตามันในตอนนั้น ถ้าพวกท่านฆ่ามันตั้งแต่ตอนแรก ก็คงไม่มีปัญหาตามมาขนาดนี้ ไม่ และมาตอนนี้เจ้าบัดซบนั่น ยังกล้ามาหักขาลูกข้าอีก พ่อของเย่เฉินเซิง เย่อี้หลี่ น้องข้า เจ้าก็พูดง่ายไป เด็กนั่นเป็นลูกของอี้หุย ไม่มีใครมายอมรับความผิดในการฆ่าญาติของตัวเองหรอก พวกเราต่างก็ไม่ได้คิดว่าขี้แพ้อย่างมัน จะกล้าหนีออกจากตระกูล อีกอย่าง ภรรยาของอี้หุยไม่เคยล่วงเกินเจ้า แต่เจ้ากลับ เจ้า หุบปาก เจ้าคนไร้ยางอาย นี่เจ้ากล้าโทษอี้หลี่กันหรือ ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะข้าจะช่วยเจ้า ที่เจ้าไปฆ่านายน้อยตระกูลหวงในโรงเตี๊ยม เรื่องทั้งหมดนี่ก็คงไม่เกิดขึ้น ท่านพ่อที่ท่านทำอย่างนั้นอาจเป็นเพราะข้าไม่ แต่เป็นเพราะอี้เฉิง พอได้แล้ว อี้เฉิง นับว่าดีกว่าพวกเจ้ารวมกันพันเท่า อนาคตของตระกูลเย่ขึ้นอยู่กับเขา เจ้ามีความสามารถมากพอเหรอส่งคนออกไปเดี๋ยวนี้ ทำทุกวิถีทางเอาตัวเย่หมิงกลับมา ไม่ว่าเป็นหรือตาย ท่านพ่อ แล้วเราควรพามันมาที่นี่จริงๆหรือ ยังไงเด็กนั่นก็เป็นลูกของอี้หุย เราก็ต้องให้เกียรติกับมันบ้าง หักขามันซะ เอามันไปปล่อยไว้ในบ้าน จากนั้นให้มันใช้ชีวิตที่เหลืออยู่บนเตียง เจ้าพวกนั้นคงไม่คิดว่าข้าจะยังอยู่ที่บ้าน ถึงเวลาหนีแล้ว มันเป็นความผิดของข้าเองอี้ฮุย ไม่ใช่พี่ข้าเถอะ อี้หยวน นี่เจ้าฝันร้ายอีกแล้วหรือ เสียงนี่มันของเย่อี้หยวนกับภรรยาของมัน ทำไมถึงฝันร้ายกัน เหตุใดจึงเรียกชื่อของบิดาข้าด้วย